กลับสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เจอน้องเอกแล้วเนาะกลับคลิปที่2นะคะ พี่ๆไม่ต้องแปลกใจทำไมเจอกันหน้ากันอีกแล้วนะ เจอบ่อยกันอีกแล้วนะคะน้องเอ๋ ก็อย่าลืมนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ FC ใหม่ทุกท่านแล้วก็ คนนะคะที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ อย่าลืมนะใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไลค์แชร์เพื่อกำลังใจและขาดไม่ได้เลยคอมเมนต์นะคะเพื่อร่วมสนุกกันนะ เพื่อแบ่งปันกำลังใจให้แก่กันนะคะ ไม่มีอะไรมากมายเนาะก็นี่แหละค่ะเรามีแค่ใจนะคะดูไปด้วยกันนะคะ แค่นั้นเองขอแค่มีแค่ใจและดูไปด้วยกันเท่านั้นเองแล้วก็คอมเมนต์นะคะไม่ต้องขอบคุณอะไรมากมายค่ะแค่เล่าชีวิตประจำวันให้ฟังก็มีความสุขแล้วนะคะพี่ทักทายกันมาเราก็มีความสุขแล้วเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะในการ ทำคลิปดีๆนะคิด แล้วก็มีแนวทางคิดนะคะเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะในทุกๆวันต่อไปนะวันนี้เขาบอกว่าชีวิตคนเรานะคะบางช่วงบางเวลาก็มีเหนื่อยบ้างแหละใช่ไหมคะ มีท้อบ้างแหละ แต่มันถอยไม่ได้นะคะเป็นธรรมดาของชีวิตนะคะบางทีก็ไม่มีทางเลือกให้มากนักนะคะ นอกจากคำว่าสู้ต่อไปนะคะเนาะอย่าปล่อยให้ความรู้สึกแย่ๆนะคะมาแชร์พื้นที่ความรู้สึก ที่ดีๆนะคะจงทำมันให้มีค่าทุกนาทีนะคะและหันมามองนะคะใส่ใจนะคะกับเวลาที่มีให้ดีที่สุดก็พอนะคะคนเรานะคะ ไม่มีอะไรให้มากมายนะมีวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะทำต่อไปนะคะทำ และสู้ต่อไปนะคะไม่มี ความสำเร็จใดนะที่ไม่ใช้พยายามนะคะแล้วก็จะไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะคะถ้าเราไม่รู้จักว่าอ๋อเราเคยผ่านสิ่งที่ยากเย็นมาแล้วสิ่งที่ลำบากมาแล้วนะคะเราจะไม่รู้เลยว่าอ๋อความสุขที่แท้จริงมันเป็นยังไงนะคะเพราะเราสร้างเองนะคะไม่มีใครปูทางให้เราใช่ไหมคะหลายๆท่านก็จะเป็นแบบนั้นแหละทุกวันเนี้ยเนาะไม่มีใครปูทางให้เราเหมือนหนูอะกับคุณบูมนะคะไม่มีใครปูทางให้เลยเราสู้ชีวิตมา2คนนะคะเราทำกันมาสร้างบ้านสร้างรถนะคะมีครอบครัวเราแบบสู้กันมาแบบนานมาก นะ เกือบแบบ10 กว่าปีอะถ้าเราสร้างกันมานะคะเราทำแล้วก็สู้ คือลำบากมาเยอะนะคะเราลำบากมาเยอะนะคะก็อยากให้ท่านผู้ชมนะไม่มีสิ่งอะไรนะคะที่จะมานะคะขัดขวางเราแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะคะจง มองไปข้างหน้านะคะแล้วก็ มองไปข้างหน้าให้มีพลังบวกแล้วก็ หนูนะคะกับคุณบูมก็ส่งกำลังใจพี่ทุกท่านให้มีความสุขแล้วก็สู้กับทุกๆอย่างได้สู้กับวิกฤตในตอนนี้แล้วก็ผ่านไปให้ได้นะคะทุกคนนะคะมีเขาเรียกว่า อุปสรรคหมดนะคะแต่เราต้องผ่านอุปสรรคตรงนี้มันไปให้ได้นะคะแล้วเราจะแข็งแกร่งนะสู้ๆกันต่อไปนะทุกคนก็หาเช้ากินค่ำกันทุกคนละค่ะหนูก็เหมือนกันนะคะ พี่ทำงานไม่ได้หนูก็เช่นกันนะคะหนูก็ทำงานไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนาะหลายๆท่านก็เจอปัญหากันอยู่ก็สู้ๆต่อไปนะหนูก็บอกกำลังใจให้กับตัวหนูเองแล้วก็กำลังใจกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะเรามาดูกันต่อเลยนะอย่ามาเสียจะมาแบบว่าเครียดหรือว่า <laughs> อย่ามา วันนี้ก็จะแบบจริงจังนิดนึงนะคะแล้วก็อยากให้พี่ๆนะเตรียมสมุดปากกามารอจดกันไว้เลยนะอย่าฟังหนูเพลินนะคะไม่ต้องร้องไห้นะจ๊ะ ไม่ต้องดราม่านะจ๊ะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับวันที่3นะคะแนวทางลาวสตาร์เมื่อวานเลขไม่ค่อยเข้านะคะแต่ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ อาจจะมีสลับกันบ้างเข้าบ้างไม่เข้าบ้างวันนี้นะคะตามซะนะคะตามซะนะคะเผื่อจะได้ข้าวกับข้าวนะคะแล้วก็วิ่งไว้ก่อนนะคะ เนาะสำหรับผลลาวสตาร์เมื่อวานออก332ล่าง71นะคะเมื่อวานไม่เข้านะเรามาเริ่มกันต่อเลยจ้ะสำหรับแนวทางวันที่4 มกราคม2564นะคะเนาะก็เด่น7ลอง8เน้น76 72 73ลอง87 89 82กัน75 81 972 476 273ต่อเลยนะคะกับลาวจำปาสักเนาะ วันที่3ออก781นะคะล่างออก26ต่อเลยนะคะสำหรับแนวทางวันนี้นะคะวันที่4นะคะมกราคม2564นะคะเนาะ ลาวจำปาสักเด่น7ลอง8เน้น76 73 70ลอง82 89 83กัน72 87 976 872 370นะคะมองพวกเรานะคะมองเราสองคนนะคะเพื่อเป็นแนวทางนั้นมองหนูกับมองคุณบูมเพื่อเป็นแนวทางนะคะซึ่งหนูบอกเสมอแหละแล้วหนูก็บอกทุกคลิปนะคะไม่ใช่คลิปนี้นะคะคลิปเดียวนะหนูบอกทุกๆคลิปเลยนะตั้งแต่การคำนวณหนูมาเนาะเราเป็นแค่แนวทางซึ่งเราบอกเสมอแหละเราไม่รู้นะคะว่าเลขจะออกอะไรนะไม่ต้องเล่นทุ่ม มากมายนะไม่ต้องแบบว่าจริงจังมากมายนะคะมีทุกๆวันให้แก้มือนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยวิ่งไว้ก่อนนะคะใส่วิ่งวิ่งไว้ก่อนนะคะอย่ามั่นใจพวกเรามากมายนะจ๊ะพวกเราก็ทำเต็มที่แล้วนะคิดทุกๆวันให้เต็มที่ไม่มีใครมาคิดเล่นๆนะจ๊ะนะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราก็ทำของเรานะคะด้วยความตั้งใจแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะมองพวกเราเป็นความหวังนะคะเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุดละค่ะในทุกๆวันเนาะเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะสำหรับวันที่3ฮานอยพิเศษนะคะร่างออก3ตัวออก550ล่างออก11นะคะซึ่งวันก่อนก็เบิ้ล22วันนี้ก็เมื่อวานก็เบิ้ล11นะคะแล้วเราก็มาดูซิวันนี้จะเบิ้ลไหมนะจะหลุดพ้นเบิ้ลไหมนะสำหรับแนวทางวันที่4นะคะเด่น3ลอง4เน้น32 30 36 ลอง 43 45 46 กัน 38 49 830 436 738 ต่อกันเลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางฮานอยเนาะ3ตัวบอก132ล่าออก10นะคะเมื่อวานก็ไม่เข้าเหมือนกันนะ แต่เราลุยกันต่อสิคะจะกลัวอะไรนะสำหรับแนวทางวันที่4นะคะ4มกรานะคะเด่นฮานอยนะคะเด่น3ลอง4เน้น30 32 37จดสิคะจด บริหารมือด้วยนะจ๊ะอย่าซีเรียสนะอ่ะลอง43 45 46กัน38 49 034 147 837ต่อเนาะแนวทางสุดท้ายนะสำหรับฮานอย VIP 3ตัวบอก4 3 9ล่างออก76ซึ่งเข้าวิ่งนะคะวิ่งรูทนะคะ9มานะนึกว่าจะไม่มีอะไรมาซะแล้วนะคะก็มา9นะคะเนาะลุยกันต่อสำหรับแนวทางวันที่4มกรานะคะเด่น7ลอง8เน้น73 72 75ลอง87 82 89กัน79 83 278 673 675นะคะก็เมื่อวานนะคะจากการคำนวณ5การคำนวณนะคะก็ เข้านะคะแค่มา ฮานอย VIP นะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสาย VIP แล้วก็ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะที่ติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกวันนี้นะคะเป็นวันดีแล้วก็ขอให้เป็นวันที่รับทรัพย์ขอให้เป็นวันที่มงคลนะวันนี้เป็นวันการเริ่มต้นของการทำงานทุกๆอย่างนะคะวันที่4นะทุกอย่างเปิดหมดแล้วนะคะทุกอย่างเปิดแล้วก็ขอให้พี่ๆและดวงเปิดดวงเฮงๆรวยๆนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจปรารถนานะคะแล้วก็ขอให้ คิดทำนะคะเขาเรียกว่าถ้ามีกิจการก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะเนาะแล้วก็ เฮงๆนะคะไม่มีอะไรมากมายเลยวันนี้ชมแบบว่าขอให้แบบอวยพรขอให้เฮงๆขอให้รวยๆเลยค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้น้องเอขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้เฮงๆค่ะสวัสดีค่ะ